ใช่ใช่ใช่
ไอซิ่ง ไอซิ่งเล่นอะไรคะลูก
เนี่ยค่ะแล้วมันจม
ชอบไหมเอ้ยระวังตกคะนานะลูก
เดี๋ยวนี้
อ่ามันหลุดแล้ว
พ่อจับไปแล้วก็พ่อจับหาอะไรที่
มันหลุดแล้วเนี่ย
นี่น้ำได้
เดี๋ยวพ่อไปดูตรงนู้นนี่มันน่าเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวพ่อ กินเล่นตรงนี้แหละ เดี๋ยวพ่อไปมัดไอ้นี่ให้ มัดกระแป๋งให้ หนูเล่นหนูตัวนี้นะ
ปล่อยแล้วนะ เอ้าทำไมไม่ทรงตัวล่ะเรือใบไม่กิ้งเรือใบไม่วิ่งอีกที
วิ่งไปด้วย
พอแล้วเรือล่ม อ้ายเรือล่มอีกแล้ว หายขึ้นไหน หงายท้องเลย ไหนหันหน้ามานี่สิ ไอ้หันหน้ามานี่สิแม่ดูหน้าหน่อยดิหน้าดำยัง ดูหน้าหน่อยไม่เห็นเลย ไหนดูหน้าสิ อือ